โอเคผมเจอคุณ Kasem นะครับ เรตติ้งพันเจ็ดร้อยแปดสิบโอเค เขายังไม่เดินนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินอะไร เราส่งสติ๊กเกอร์ก่อน โอเค นะ ระหว่างที่เขายังไม่เดินผมก็จะขอ โฆษณาหนังสืออ่ะก็เดินละ ผมมีหนังสือทั้งด้วยกันทั้งหมดสองเล่มนะม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางนะครับ มีสอง edition นะท่าพื้นฐานกับท่าไม้ตาย แล้วก็มีคอร์สด้วยนะครับเป็นคอร์สม้ายงขวาสู้ทุกรูปม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางหรือแบบคอร์สแบบตีเม็ดซ้ายตีม้าเทียมมีมีหมดคอร์สมันเป็นคอร์สเจาะลึกแบบว่าละเอียดรายรูปก็มีหรือ คอร์สสรุปรวบยอดเป็นม้าขวาสู้ทุกรูปก็มี จริงๆอ่ะผมแนะนำม้าขวาสู้ทุกรูปกับทุกคนเพราะว่า เออมันเป็นการสรุปข้อมูลนะ ซึ่ง การที่เราจะรู้หมดเลยแบบโอ้โห รายรายอันเนี่ยผมว่ามันมันก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับ คนทั่วไปที่เล่นเอาแบบสนุกนะ แต่อย่างผมเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าคนเราจะเป็นมือโปรนะมันก็ต้องรู้สุดๆอยู่แล้วนะมันไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหม อ่าแต่ว่าถ้าจะเล่นเก่งสู้เซียนได้เนี่ยผมคิดว่าม้าขวาสู้ทุกรูปเนี่ยก็เพียงพอแล้ว นะครับ อย่างนี้เนี่ย ผมมีไอเดียนี้ ไม่น่าจะดีที่สุดหรอกแต่ก็ นี่ไง ผมจะขายเม็ดได้ เพราะว่ามันมันเป็นทางที่ทำให้ขายเม็ดได้ ไปไล่มา ถือว่าเดือดอยู่นะเกมนี้ ผมอาจเข้าไปซึ่งหน้าเลยตรงนี้ defense เยอะมากเลยนะแต่ว่า เออ ไม่เป็นไร โอ้เขาหนีนะ ได้มามาถอย โอเค เสริมเข้าไปนะ โอ้เขาถอยเราไป defense เลย อืมผมควรทำไงดี แต่เหตุการณ์นี้ ผมเปิดระคองเรือได้ไหม ตียากอยู่นะเพราะคู่ต่อสู้เรา defense ค่อนข้างเหนียวนะครับ กินเปิดเอาคลองเรือเหรอ ไม่แน่ใจ ปักสูงเลยนะ อืม น่าจะดี น่าจะนะ ไม่รู้เหมือนกัน ทุกอย่างยังผิดพลาดได้ อย่างน้อยผมก็ ดูเบี้ยผมดูสูงกว่าไหม นิดนึงอ่ะตรงนี้เขาสูงผมนะ แต่ผมได้ทางเม็ด แต่ตรงนี้ผมสูงนะ เบี้ยตรงกลางผมดูแน่นกว่า ทีนี้ผมจะบู๊เลย หรือผมจะเล่นเบียดเบียด เล่นเบียดเบียดเนี่ยผมไม่มีแพ้ แต่ก็ไม่รู้ชนะเปล่า แต่ลืมนี่คือเกมออนไลน์ เราบู๊เลยดีกว่า มันคงต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปใช่ไหมครับ แต้มนี้คือเราแบบว่าเดินแล้วให้สาวกรี๊ด <laughs> นะครับ นี่ หมากินเลย โคนกินก็โดนต่อยอยู่ดีนะ ตัวเม็ดต่อย ซึ่งผมมองว่ามันเสียตาเดินใช่ไหมผมก็ม้ากินเลยดีกว่าถูกไหมเมื่อกี้ไม่ว่าโคนตัวไหนกินตัวเม็ดต่อยหมดเขาจะขึ้นแท่นนะคนนี้ คุณ Kasem นี่เป็นคนเดิน เนียนๆเหนียวเหนียวกินลุกขุนติด อันนี้เขาหลอกผมนะ กินนี่เขากินลุก ฉะนั้นเนี่ยเบี้ยหรือโคนดี อืม สูงสูงไปเลย อย่าไปคิดมากนะครับ ดูเหมือนชนะยากเหมือนกันนะในเกมนี้เขาเหนียว อืม เจอ defense นะ แบบเหนียวแน่นและหนานุ่มเลยนะ <laughs> โอเค อ่ะผมให้หย่อนลงมาเลยนะ ผมถือซะว่าผมไม่กลัวแล้วกัน เฮ้ย เนี่ยใช่ ได้เหรอ อ่ะ ผมเตะม้าก่อน ผมมองว่าผมก็ได้ประโยชน์นะจากการที่เขาเดินอย่างนี้ มันก็ดูดีนะ ดูมั่วดีอ่ะ <laughs> เพราะว่าคือนะใช่ไหมเขาโคนผูกกันอยู่ผมตีไปเลยนะ ไม่น่าเราไม่น่ามีแพ้แต่ชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ จับม้าจับโคนอ่ะ อย่าลืมนะ ท่านไหนที่อยากจะซื้อเพื่อไปศึกษาก็คือซื้อได้นะหนังสือหรือคอร์สเรียนแต่ถ้าหรืออยากสนับสนุนผมเฉยๆเลยก็ซื้อไว้สะสมก็ได้นะไม่ว่ากัน <laughs> อะไรเนี่ยเออเขากินนี่เขาเดินนี่เหรอ เบียร์กินนะ เบียร์กินมากิน อ่าฮะ เอาออกดีกว่า ให้กินริมไหม
You.
ไม่กินฮะผูกไว้ ถ้าตีนี่ผมลงนี่ อ่าเดี๋ยวเขาจะลุกล้อลุกล้อ ต้องระวังนะ ไปถอยไม่ได้ไปลอยลอย ร้ายนะเนี่ย พ่อหนุ่มคนนี้ อืม โอเคโอเค ไม่ธรรมดา ผมต้องคิดนิดนึงนะ ผมมีสองคนสู้ม้ามันยังไม่ง่ายขนาดนั้น
อืม
อืมโอเคอย่างนี้ชิล มันผูกเบี้ยด้วยไง ต้องอย่างเงี้ยต้องเนียนๆ ใจเย็นๆ สุขุมรอบคอบอันนี้คือสิ่งที่แบบพ่อผมสอนมาตั้งแต่ผมเด็กเลยนะ
You.
ทุกอย่างบนโลกนี้นี่คือแพ้ความใจเย็นละเอียดรอบคอบนะ แม้แม้ไม่ดีที่สุดแต่ก็จะไม่แพ้เมื่อไม่แพ้
You.
ก็จะยังมีโอกาส นะ หลักการแบบสไตล์เบบี้บูมอ่ะ <laughs> เออโอเค ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ สไตล์เบบี้บูม โอเคเห็นไหมเดี๋ยวกินนี่แล้วนะค่อยๆผมก็จะค่อยๆมาผมไปไกลๆให้ห่างอันตราย
You.
ผมจะเน้น แน่นอนปลอดภัย ต้องได้เปรียบจริงๆอ่ะถึงจะเสี่ยงนะถ้าทุกท่านสังเกตสไตล์ผมจริงๆอ่ะ มันจะเป็นการเล่นแบบ เหมือนไม่ใช่คน Gen Y ขนาดนั้นหรอก อย่างเงี้ย นะแน่นอนไหม ต้องได้แบบนะแน่นอนจริงๆอ่ะ แพ้ยากอ่ะเราต้องเล่นในจังหวะที่เราแพ้ยาก โอกาสถ้าชนะเราชนะเยอะแพ้ยากเนี่ยต้องเล่นอย่างนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวเขาขุนมาแล้วเดี๋ยวเราหลบ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอ่า จบละเดี๋ยวเรากินตัวนี้อีกไหม เพราะเม็ดเขาขยับไม่ได้นะลุกจนเลยไหม เราเหมือนเป็นการล็อกม้าล็อกเม็ดไว้อะ เขาเหลือแค่ม้ากับเรือ ก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้มากมายนะ เป็นการตึงกำลังเขาไว้ด้วย การ defense อีกแบบหนึ่งคือการโต้ออกไป พอโต้ออกไปคู่ต่อสู้ก็ต้องเทกำลังลงไปรับเหมือนกัน เพราะถ้าไม่รับเขาจะแพ้ได้ อันนี้ถ้ากินเนี่ยเขาจะกินสวนได้ ซึ่งผมมองว่าเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงนะ เราแค่เดินให้มันเหนียวแน่นมั่นคงเข้าไว้เนี่ยก็คือชนะแล้ว เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นม้านะถ้าเราผมพลาดพลั้งไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเขากินเบี้ยได้แล้วหงายได้เนี่ยมันกลายเป็นม้าเม็ดนะมาสู้สองโคนได้นะ <coughs> โคนมันมีข้อเสีย มันช้าถ้าท่านเห็นไหมข้าที่ขาดมีตั้งสองโคนนะ มันทำได้ไปแค่ ตัวรับเองนะ ผมต้องใช้ม้าเม็ดเรือให้มีประสิทธิภาพนะเนี่ยถึงจะชนะเกมนี้ได้ขนาดว่าได้ขนาดนี้ นั่นหมายว่าอานุภาพมันไม่ได้เก่งนะครับม้านี่มันม้านี่มันอเนกประสงค์กว่า โคนนี่มันเฉพาะกิจ เรียบร้อยแล้วเราได้แล้วอันนี้ผมได้แล้ว อ่าเห็นไหมเขาเขาแบบเขาเขารู้ว่าเล่นปกติแพ้เขาก็เลือกวิธีที่แบบว่าเขามีโอกาสที่สุดแต่ผมก็จะตึงกำลังเขาอีกเห็นไหมครับให้บังคับให้เขาถอยเห็นไหม อ่า เออคือผมไม่ให้เขาสู้เอาละง่ายๆเห็นไหม ผมผมแบบผมบังคับอะผมเล่นแบบหมากแบบบีบบังคับอะเออเอาแบบแน่นอนไม่ต้อง คุณพ่อเพราะว่าตอนผมเด็กๆคุณพ่อมีคำพูดเสมอว่าแบบเราไม่ได้เล่นไปโชว์ใครนะเออเราแบบ เล่นให้มันได้ผลลัพธ์นะครับ
You can.
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะครับส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนก็สามารถมาสมัครเรียนผมได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ